ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับ juuuuunewadee ค่ะ วันนี้นะคะจูนก็จะมารีวิว blush on เนื้อครีมตัวใหม่จากลากาสนะคะ จูนซื้อมาทั้งหมดหกสีด้วยกันค่ะ นี่เต็มไม้เต็มมือเลยนะคะ จริงๆตัวนี้มันออกมาสักพักแล้วค่ะ ตอนแรกมันจะออกมาเนื้อที่เป็นแบบสีดำๆหน่อยใช่ไหมทุกคน แต่นี่น้องเขาออกสีใหม่มานะคะ จูนก็เลยจัดมาให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะว่า แต่ละสีจะเป็นแบบสีแบบไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จูนด้วยนะ น้องครีม blush ตัวนี้นะคะ จะมีชื่อรุ่นว่า Ragas Baby White Cream Blush นะคะ เปิดออกมานะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ข้างในเขาก็จะมีซองแบบนี้ ซองนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบฟองน้ำเอาไว้แบบ tap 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 นะคะ แล้วก็จะมีน้องเขาอยู่ข้างใน เราจะเห็นสีเขาชัดมากนะคะ เพราะว่าแพ็กเกจเขานะคะจะแบบใสๆ มองเห็นสีเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ จูนจะมา swatch ให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะว่าหกสีจูนซื้อมาจะมีสีที่แตกต่างกันอะไรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มจากตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น Baby in Love นะคะ จูนแกะฟองน้ำให้เพื่อนๆได้ดูก่อนดีกว่าว่าฟองน้ำของเขานะคะจะเป็นยังไง น้องมาในรูปแบบกระทัดรัดมากทุกคนแบบน่ารักเห็นไหมคะ จะเป็นทรงรูปไข่เนาะปลายเขาก็จะ แหลมๆหน่อย แต่ส่วนตัวจูนอะชอบใช้มือมากกว่า เพราะจูนรู้สึกแบบจูนคุมการใช้มือได้ดีกว่าจะใช้ฟองน้ำเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่แขนก่อน แล้วก็มาลงแก้มให้เพื่อนๆได้ดูว่าแบบเวลาลงแก้มสีจะเป็นในลักษณะไหน นี่น่ารักมากทุกคนสีนี้แบบสีชมพูแบบบาร์บี้เลย เอาง่ายๆคือบาร์บี้เลย เนื้อเขาจะมีความแบบชุ่มชื้นเนาะ แล้วก็เกลี่ยง่ายไม่ยากนะคะ สีเขาจะเป็นแบบชมพูชมพูนะคะ ชมพูบาร์บี้อะเอาง่ายๆ โอ้สีชัดอยู่นะทุกคน ค่อยๆ tap นะคะ มาลงที่แก้มอะจูนมีความรู้สึกมันสวยนะ มันดูเด็กอะมันดูเป็นชมพูแบบเด็กๆอะเพราะปกติอะสีชมพูบาร์บี้บางครั้งอะมันจะออกแบบชมพูแบบขาวๆอะนะ แต่นี่มันแบบมีความเป็นแบบชมพูละเลื่อละเลื่ออะไรอย่างเงี้ย มาที่สีต่อไปค่ะ สีนี้เลยค่ะ สี Bubbery Face นะคะ สีน้องเขาจะออกไปในทางสีชมพูอมม่วงๆหน่อยเนาะ ส่วนสีนี้นะคะจะเป็นแบบสีชมพู ชมพูชมพู อันนี้ก็จะแบบอมม่วงๆหน่อย มันจะออกแบบชมพูนมนมอ่ะทุกคน พอลงแล้วอ่ะมันจะไม่ได้ม่วงกับขนาดนี้นะคะ มันจะยังมีความแบบชมพูนมนมอยู่ แต่จะประกายม่วงๆหน่อยเนาะ เห็นไหมทุกคน เห็นสีที่แตกต่างกันไหมคะ เฮ้ยทุกคน สีแบบน้องเขาน่ารักมากเลยนะ ดูกลืนไปกับผิวเลย คือตอนแรกเห็นสีอ่ะ จูนก็กลัวว่าเอามาลงหน้าแล้วมันจะเข้ากับหน้าไหม พอลงจริงๆอ่ะ มันดูเข้ากับหน้ามากอ่ะ เห็นความแตกต่างไหม ข้างนี้ก็จะแบบชมพูแล้วเลือดแล้วเลือแบบมีเลือดฝาดหน่อย อันนี้ก็จะเนียนไปกับหน้า แต่โดยส่วนตัวจูนชอบสีนี้นะคะ เพราะว่าจูนรู้สึกมันดูสดใสกว่า แต่อันนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็ดูแบบแต่งหน้าไปโรงเรียนได้อะไรเงี้ย คุณครูจับไม่ได้หรอกเออ ต่อไปนะคะมาที่เบอร์ ศูนย์หนึ่ง Blooming Me นะคะ สีนี้ก็จะออกไปทางโทนสีส้มๆนะคะ ใครที่ชอบสีส้มจูนว่าตัวนี้แบบน่ารักมาก เดี๋ยวมาลองสวอตก่อนนะคะว่าสีเขาจะเป็นยังไง ใครที่ชอบสีโทนส้มจูนว่าสีนี้แบบดีเลยนะ มันไม่ได้ส้มแบบเป็นแหลนอะเออ มันสีส้มแบบอ่อนๆ สีส้มสวยอยู่นะคะทุกคนพอลงที่แก้มอะ จริงๆแล้วจูนรู้สึกว่าจูนเป็นคนที่แต่งหน้าโทนสีส้มอะเข้ากับหน้ามากกว่าโทนสีชมพู อันนี้ก็เป็นแบบส้มแบบน่ารักน่ารักเหมือนไปกินส้มสักสิบผลอะไรอย่างนี้ แต่ปากก็ต้องแบบส้มด้วยนะคะทุกคน ถ้าปากแบบว่าสีชมพูมันก็ไม่ค่อยเข้ากันเนาะ เดี๋ยวลองทาปากหน่อย ขอลบปากก่อน เฮ้ย ได้ไหม เห็นไหมคะทุกคนพอเราทาปากสีส้มโทนเดียวกันนะคะ มันก็จะดูแบบดีขึ้น คือตอนแรกคือจูนทาปากสีชมพูยังไงแล้วแก้มสีส้มมันเลยไม่เข้ากัน แต่พอทาไปเอ้ยมันดูแบบ มันดูได้อะมันดูใช้ได้อะวินเทจวินเทจหน่อยอะไรอย่างนี้ มาต่อกันเลยค่ะกับเบอร์ ศูนย์สอง Your Darling นะคะ เบอร์นี้เขาจะมีความเป็นแบบสีนูดอมชมพูชมพูนิดๆนะคะ มันจะไม่ได้แบบสีชมพูมากอะแต่มันจะมีความเป็นแบบนูดนูดหน่อย มันก็ยังมีความเป็นแบบชมพูชมพูอยู่นะคะ แต่ไม่ได้แบบชมพูชมพูแบบข้างบนนะคะ จูนว่าสีนี้เหมาะกับจูน เดี๋ยวมาลองที่แก้มกันค่ะ สีแบบน่ารัก สีน่ารักมาก น่ารักไหมมันเป็นสีที่จูนชอบมากเลยนะ พอลงที่แก้มอะไงทุกคน เห็นไหม สีมันดูแบบเป็นธรรมชาติมากอะกลัวทุกคนไม่เห็นจังเลยอะพออยู่ในกล้องแล้วมันดูอ่อนอะ มาที่สีเบอร์ ศูนย์สาม I'm so much นะคะ สีนี้ก็จะคล้ายๆสีที่แล้วแต่สดขึ้นมานะคะ เข้มขึ้นมา เห็นไหมมันก็จะมีความแบบคล้ายๆกัน <laughs> ก็ยังคล้ายกันอยู่อะถือว่าคล้ายนิดๆถือว่าเป็นโทนเดียวกันแล้วกัน แต่นี่มีความแบบว่าเข้มขึ้นมานะคะ เหมือนจะใส่แบบสีแดงๆเข้าไปหน่อยเนาะ อ่า สีมันก็จะมีความแบบโทนเดียวกันนะคะ แต่ว่าสีนี้จะเข้มขึ้นมา ชัดขึ้นมา โอ้จูนยังไม่ได้ลองใช้ฟองน้ำเลย เดี๋ยวสีต่อไปลองใช้ฟองน้ำเกลี่ยดูนะคะ ว่ามันจะแบบเกลี่ยง่ายไหม มาที่สีสุดท้ายกันค่ะ สีเบอร์ ศูนย์สี่ นะคะ Young at Heart นะคะ สีนี้ก็จะเป็นออกโทนสีแดงๆเลยนะคะ จะสีสดกว่าทุกตัวที่จูนมีเลย โอ้ สีนี้จะเป็นออกแบบแดงก่ำๆ สวยอยู่นะสีนี้ เป็นสีที่ส่วนใหญ่จูนมีที่บ้านนะคะ คือคนเราอ่ะเวลาชอบสีอะไรอ่ะ ไม่ว่าจะซื้ออะไรแบรนด์ไหนอะไร มันก็ยังกลับมาสู่สีที่เราชอบอ่ะนึกออกไหมจูนมีสีนี้แล้ว จูนซื้ออย่างอื่นก็ยังเป็นโทนสีนี้อยู่อะไรแบบเนี้ย เพราะจูนรู้สึกมันเข้ากับหน้าจูนด้วยแหละ โอ้โห ชัดมากทุกคน เดี๋ยวแต้มเยอะค่ะ อุ๊ย ว่าจะลองใช้ฟองน้ำลืม ฟองน้ำมันก็โอเคนะ แต่โดยส่วนตัวแล้วจูนรู้สึกว่ามือมันเกลี่ยเร็วกว่า โอ้สีชัดมากทุกคน <laughs> เพราะจูนเอาสีที่ติดจากนิ้วที่สวอตมาแตะหน้าเลยค่ะ มันเลยแบบเยอะเลย แพ็กเกจเขาดีอยู่นะคะทุกคน คือจูนรู้สึกมันแบบเปิดปิดง่ายอะทุกคนคงจะเห็นความแตกต่างแล้วเนาะ อืม ต้องทาปากด้วยค่ะจริงๆ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ กับสีทั้งหกสีที่จูนมาลองสวอตให้เพื่อนๆได้ดู พอจะเป็นแบบแนวทางให้เพื่อนๆเลือกได้ไหมคะว่าแบบเออควรจะซื้อสีไหนอะไรยังไง สีไหนเหมาะกับหน้าเรา สีไหนแบบสวย สีไหนที่เพื่อนๆชอบ พอจะเป็นแบบตัวช่วยให้เพื่อนๆได้ไหม โดยส่วนตัวจูนอะที่ชอบที่สุดเนาะ จูนชอบสีนี้ค่ะ เบอร์ศูนย์สองค่ะ Your Darling สีเบอร์นี้ จูนรู้สึกว่ามันแบบดูแบบตะมุตะมิดูมีความเป็นธรรมชาติ ไม่ได้แบบสดเกินไป แล้วก็ไม่ได้อ่อนจนเกินไปเนาะ เดี๋ยวจูนจะมาลองแบบแต่งเต็มๆให้เพื่อนๆได้ดูสักสามสีเนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นแบบชัดๆด้วยว่าเออลงสองข้างแล้วสีมันจะเป็นแบบนี้ทาปากด้วยสีมันก็จะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปเลย
It's just one of those days, feels like you're drifting away. It's just one of those days, feels like you're falling with the rain. It's just one of those days when it feels like everything is crashing all around you, when there's nowhere left to hide, but you still can't see the light. I'll part the clouds for you and let the sunshine come through. It's just one of those days, you dig yourself into a hole. It's just one of those days, you just can't take it anymore. It's just one of those.
จบไปแล้วนะคะกับการแต่งหน้าสามสีสามลุคให้เพื่อนๆได้ดู เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจกันหรือเปล่า สีที่จูนเลือกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นโทนสีส้ม สีชมพู แล้วก็เป็นสีแบบนูดชมพูชมพูหน่อยนะคะ เพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างนะ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกจูนได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จูนหน่อยนะคะ จูนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็สามารถคอมเมนต์คุยกับจูนได้นะคะ ว่าอยากให้จูนทำคลิปอะไรยังไงแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ ใครที่กำลังมองหา blush on ดีๆ สีน่ารักน่ารักและราคาไม่แพงนะคะ จูนก็แนะนำเลยค่ะลากาสนะคะ คือแบบสีน้องเขาน่ารักตะมุตะมิทุกสีเลย ยังไงวันนี้นะคะ จูนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
I'll be your sunshine if you'll be mine. If you'll be mine. If you'll be mine.